คุณการตา
นายลาออกทำไมอ่ะ
ผมว่าเราไปคุยกันที่อื่นดีกว่านะครับ มันคือเหตุผลส่วนตัวครับ คุณการตาคงจะไม่ถามผมอีกใช่ไหมครับว่าเหตุผลส่วนตัวที่ผมลาออกไปคืออะไร
นายอยากได้เท่าไหร่
อะไรนะครับ
เหตุผลส่วนตัวก็คือฉันไม่ได้ให้เงินพิเศษนายที่นายได้ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ นายบอกมาว่านายอยากได้เท่าไหร่ ฉันจะจ่ายให้ ยิ้มทำไมอ่ะ ฉันก็แค่ไม่อยากติดหนี้บุญคุณใคร บอกมาว่าอยากได้เท่าไหร่รับเงินไปแล้วจะได้จบๆสักที
คือผมเข้าใจนะครับว่า คุณการตาที่ผ่านมาคงใช้แต่เงินเพื่อซื้อทุกอย่าง คุณก็เลยเข้าใจว่าทุกคนต้องยอมทำทุกอย่างเพื่อเงินเหมือนกัน แต่ผมขอบอกตรงนี้นะครับที่ผมลาออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าผมโกรธหรือต้องการจากคุณการตา เพราะฉะนั้นคุณการตาเก็บเงินของคุณไว้เถอะนะครับ
ไม่จริง นายเล่นตัวเพราะว่านายอยากได้ค่าตัวเพิ่ม เท่าไหร่ บอกมาสิว่าเท่าไหร่
ผมว่าคุณควรเปลี่ยนคำถามที่ว่าเท่าไหร่เป็น บอกเหตุผลผมนะครับว่าทำไมคุณถึงอยากให้ผมกลับไปทำงานที่นั่น
ฉัน
คุณการตาไม่ต้องบอกผมก็ได้นะครับ เพราะผมเองก็พอจะเดาคำตอบของคุณการตาได้ว่าทำไมคุณถึงอยากให้ผมกลับไปทำงานที่นั่น คุณแค่อยากเอาชนะผมเท่านั้น แล้วถ้าคุณการตาคิดอย่างนั้นผมบอกเลยนะครับ คุณไม่ต้องอยากเอาชนะผมหรอกครับ ผมยอมแพ้ครับ คุณกลับไปเถอะครับ
ล้านหนึ่ง ถ้านายกลับไปทำงาน ฉันจะให้นายล้านหนึ่ง5 ล้าน 10 ล้าน 50 ล้าน ฉันสามารถใช้เงินซื้อทุกอย่างบนโลกนี้ได้ แต่ทำไม ฉันถึงซื้อผู้ชายคนนี้ไม่ได้
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ